Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วิธียืมเงิน True ห้าพัน บาทฟรีดอก ใครร้อนเงินรีบจัดด่วน หลังจากที่ True Money ได้มีการให้ยืมเงิน Hero Cash ที่ให้ยืมเงิน เจ็ด วันฟรีสำหรับใช้จ่ายแอป True Money ล่าสุดก็มีสินเชื่อ True Money ที่ให้บริการยืมเงิน Microcredit True Money ที่เป็นบริการที่ให้ลูกค้าสามารถยืมเงินและเบิกเงินสดผ่านแอป True Money Wallet ได้ เช่น จะยืมเงิน True ห้าพัน บาทก็ทำใน True Money Wallet ได้ และก็มีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับ Microcredit True วงเงินเท่าไหร่คืออะไร ซึ่งการยืมเงิน True ห้าพัน บาทนั้นสามารถทำได้โดยการยืมเงิน Microcredit ของ True ในแอป True Wallet กับบริการยืมก่อนคืนทีหลัง ซึ่งแต่ละคนจะได้รับวงเงินการยืมไม่เท่ากัน ตามการพิจารณาของบริษัท Essence Nano จำกัด โดยข้อมูลจาก Microcredit True Money พันทิปพบว่า True Money ให้วงเงินสูงสุดในการยืมที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ดังนั้นจะเลือกยืมเงิน True ห้าพัน บาทก็ได้ตามความพิจารณาวงเงิน ในการจ่ายคืนจะเลือกจ่ายเต็มจำนวนหรือผ่อนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ภายใต้ระยะเวลาผ่อนจ่ายสูงสุด สาม เดือน และในส่วนยืมเงิน True ห้าพัน บาทฟรีดอก เมื่อการยืมเงิน True ห้าพัน บาทสามารถทำได้ผ่านสินเชื่อ Microcredit True Money แล้วดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายล่ะ จ่ายที่เท่าไหร่ สำหรับดอกเบี้ยแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นยืมเงิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับเดือนแรก โดยต้องเบิกใช้สินเชื่อภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะยืมเงิน True ห้าพัน บาทก็ได้ ทั้งนี้เมื่อพ้นโปรฟรีแล้วคิดอัตราดอกเบี้ยปกติจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นถ้าอยากได้ฟรีดอกเบี้ยก็ต้องจ่ายคืนภายในเดือนแรกเท่านั้น โดยเมื่อสินเชื่อไมโครเครดิตอนุมัติแล้วก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชี True Money Wallet ในบัญชีที่ลงทะเบียนไว้ในตอนที่สมัครขอสินเชื่อ ดีขนาดนี้แล้วใครยืมเงิน True ห้าพัน บาทนี้ได้บ้างมาดูกัน ใครขอยืมเงิน True ห้าพัน บาทได้บ้าง โดยกลุ่ม True กำหนดคุณสมบัติสมัครยืมเงิน True เอาไว้คือสำหรับสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี และเป็นลูกค้า True Move S ระบบรายเดือน เป็นบุคคลธรรมดา โดยมีอายุการใช้งานมากกว่า เก้าสิบ วัน และไม่มียอดค้างชำระ True ที่มีประวัติจ่ายบิลที่ดี ทั้งนี้หากไม่ได้ใช้ True รายเดือนแล้วต้องการยืมเงินด่วน สามารถดูรีวิวแอปยืมเงินด่วนออนไลน์ หรือวิธีสมัครยืมเงิน True Money Hero Cash ได้เลย สำหรับวิธียืมเงิน True สมัครสินเชื่อ True Money ในการยืมเงิน True สมัครสินเชื่อ True Money Micro Credit ยืมเงินก่อนคืนทีหลัง จะมีขั้นตอนการสมัครด้วยวิธียืมเงิน True Wallet ดังนี้ หนึ่ง เปิดใช้งานแอป True Money Wallet สอง นำบัตรประจำตัวประชาชนไปที่ช็อป True กทม ได้ทุกสาขา แจ้งขอสมัครยืมเงิน True ผ่าน Micro Credit สาม ยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ True และกรอกข้อมูลการสมัคร สี่ เข้าแอป True Money เพื่อกดยอมรับเงื่อนไข ห้า รอผลอนุมัติและรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการสมัคร สำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามการยืมเงิน True Money Micro Credit โทร หนึ่งสองสี่ศูนย์ กด สาม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากกัน หวังว่าจะเป็นสาระข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย ทั้งนี้หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ